นี่สวัสดีครับ เราอยู่ชายแดนครับ วันนี้เราอยู่กับจ่าเชนะครับ แกเป็นทหารเก่านะฮะ แล้วจะเป็นไกด์เราพาเราไปเที่ยวฝั่งนู้นนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบรรยากาศเป็นยังไง แกฟังภาษาไทยได้ แต่ว่าพูดภาษาไทยไม่ได้ให้แกแนะนำการท่องเที่ยวว่าเป็นยังไงเป็นภาษา ของแกนะครับ เป็นภาษาเขมรนะครับว่าพูดยังไงช่วยแนะนำหน่อยครับ
អរគុណច្រើនច្រើនម៉ែបងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នាអានេះទីនេះក៏ខាងនេះក៏ប្រទេសកម្ពុជាកម្ពុជាតើបរាជុំវិធីក៏មកអារបស់ធីវគីក៏មានខៀវមានក្រហមយើងក៏ចាក់ចាក់ខៀវចេញខៀវក៏បានស្តាងចាក់ក្រហមបើចេញក្រហមយើងក៏បានស្តាងបានលុយបើចាក់ខៀវចេញក្រហមចាញ់អត់លុយបើចាក់ក្រហមចេញខៀវចាញ់គេក៏អត់លុយ ក៏មកតពងហើយអត់មានលុយទេមានលុយក៏ដើរឡប់ស្លឹកទេ
อ๋อขอบคุณมากครับ Thank you ผู้ใดไปออกบอกใครเนี่ย